สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์นะครับพระอาทิตย์ยามเช้าครับสดใส นี่ ครับวันเสาร์ก็ปกติครับวันนี้ก็จะไป ตลาด นัดพระเครื่องนะครับที่อำเภอเดิมบางนางบวชนะครับ ตลาดบกสนะครับท่าช้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูพระว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ตลาดท่าช้างได้มา บานเดียวนะครับรูปเป็นล็อกเก็ต เป็นรูปนะครับรูปเหลี่ยมอยู่ในอะคริลิก เหลี่ยมนะครับ ก็สมัยก่อนเนี่ยรูปแบบนี้ มีจำหน่ายที่ตู้วัตถุมงคลนะครับ ก็แสดงว่า รูปบานนี้ทันหลวงปู่เพราะว่าผมเนี่ยเคยเห็น ถ้าเต็มๆเลยเนี่ยก็จะมีประคำนะครับส่วนใหญ่จะเป็นประคำแขวนคอ นะครับ รูปลักษณะแบบนี้แท้ทันแน่นอนนะครับ รูปแบบนี้คลาสสิก ถ้าผมเจอรูปแบบนี้แล้วก็ ราคาไม่แรงมากก็จะเก็บเอาไว้นะครับเพราะว่า ตอนสมัยผมอยู่วัดทุ่งเนี่ยผมก็เห็น แล้วนะครับรูปลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวนี้ เช้านี้ก็ได้องค์เดียวครับเดี๋ยวกลับเดี๋ยวก็จะมีไป เช่า ล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตเป็นเข็มกัดรูปหัวใจนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ได้มาอีกแล้วครับอันนี้เป็นเข็มกัดนะครับ เป็นเข็มกัดกลัดเสื้อนะครับเป็นรูปหัวใจล้อมเพชร อันนี้ก็เช่ามาหลักพันนะครับอันนี้อยู่ที่หลักพัน ถ้าสีสวยวันนี้ก็น่าจะเป็น 2,000 ได้นะครับ 2,000 3,000 แล้วแต่ ความชอบนะครับ อันนี้แท้ทันหลวงปู่นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่หายากเหมือนกันนะครับ รุ่นที่หายากอีกหนึ่งรุ่น นะครับ วันนี้ก็ช่วงเช้านะครับยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวจะมีมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ คอยดูว่าต่อไปจะ มีอะไรมีวันนี้ก็จะมีกล่องพัสดุมานะครับแล้วก็มีนัด ดูพระตอนเย็นเดี๋ยวมาดูกันว่า จะได้อะไรกันอีกนะครับวันนี้ ครับก็ตอนนี้เวลาบ่ายสองกว่าๆนะครับจะบ่ายสามแล้ว ก็พอดีเมื่อกี้น้องนะครับที่จะปล่อยพาให้นะครับโทรมานะครับก็นัดเจอกันครึ่งทางนะครับที่ปั๊มปตท.หนองยะไซนะครับ เดี๋ยว ไปดูนะครับว่าจะเป็นพระอะไรแล้วก็ได้กี่องค์บ้างนะครับ ครับก็ได้มาแล้วนะครับอันนี้เป็น รูปเหมือนงาแกะนะครับอันนี้เป็นพิมพ์จัมโบ้นะครับ ข้างหลังจะเขียนแกะว่าวัดทุ่งสามัคคีธรรมนะครับ จะมีแกะอยู่2อย่างนะครับก็คือวัดสังฆทานกับวัดทุ่งสามัคคีธรรมนะครับ แล้วก็จะมีอยู่2ขนาดด้วยกันก็คือขนาดธรรมดานะครับเหมือนรูปหล่อทั่วไปนะครับแล้วก็ ขนาดจัมโบ้นะครับ อันนี้จะเป็นขนาดจัมโบ้นะครับขนาดใหญ่ โอเคครับวันนี้ก็ยังไม่จบนะครับยังเหลือกล่องพัสดุอีกกล่องหนึ่งนะครับเดี๋ยว กลับไปดูที่บ้านว่า มีพัสดุมาส่งหรือยังก็ อันนั้นก็จะเป็นงานะครับเป็นงาอีกชุดหนึ่งนะครับโอเคครับสวัสดีครับ มาอีกหนึ่งชิ้นแล้วนะครับกล่องพัสดุนะครับ อันนี้เป็น น้องคนหนึ่งนะครับมาจากเพจนะครับมาจากในเพจก็ได้ส่งกล่องพัสดุมานะครับ ก็ท่านใดที่จะปล่อยเช่านะครับก็สามารถส่งมาก่อนได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสือนะครับที่ตกลงกันไว้นะครับเสือนิพพานนะครับเสือนิพพานรุ่นหนึ่ง เราก็ต้องตรวจสอบดูก่อนนะครับว่าไม่มีรอยแกะนะครับ ไม่มีรอยแกะ เพื่อความสบายใจของเราแล้วก็ ของ น้องที่ส่งมาด้วยนะครับ อันนี้เป็นเสือนิพพานนะครับ น้องคนนี้ก็ก่อนหน้านี้เคยส่งมาแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับแต่ว่าเป็นเสือสิวนะครับ ถูกต้องนะครับตัวนี้นะครับ ตรงกับรูปที่ส่งมานะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็ โอนเงินไปให้น้องเขานะครับ ใครมีพระหรือว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่สังวาลนะครับส่งมาได้นะครับ ถ้าไม่มั่นใจก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค วันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้ ทั้งวันเนี่ยผมได้พระอะไรกันมาบ้างนะครับ ก็จะมีทั้งพระที่ หาเองนะครับเช่าเองเดินเองหาเองแล้วก็ มีนัดที่จะมาดูแล้วก็ตกลงเช่ากันแล้วก็ มีลูกค้า มีลูกเพจ นะครับส่งมาแล้วก็ค่อยโอนกัน เงินกันที่หลังนะครับ องค์แรกเลยนะครับตั้งแต่เช้าเลยอันนี้ ได้มาจากตลาดนัดเดิมบางนะครับตลาดนัดพระเครื่อง นะครับ อันนี้จะเป็นรูปนะครับรูปสองหน้า เป็นการเรียบอะคริลิกเดิมนะครับจากวัดก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นอันนี้นะครับ จะเป็นแบบเหมือนที่กดลงไปถ้าถอดตรงนี้จะถอดได้นะครับ ตรงนี้จะถอดได้แล้วก็เอารูปใส่เข้าไปข้างในแล้วก็เอาอะคริลิกเนี่ยกดทับลงไปอีกทีหนึ่ง ก็อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเกิด เป็นดั้งเดิมของเขาเนี่ย จะเป็นสร้อยประคำนะครับแขวนอยู่ตรงนี้จะเป็นน่าจะเป็นประคำเม็ดใหญ่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เป็นประคำเม็ดใหญ่ ก็ตอนสมัยผมอยู่วัดทุ่งนะครับก็เห็น รูปบานนี้อยู่ในตู้วัตถุมงคลแล้วนะครับเป็นรูปสองหน้านะครับเคลือบอะคริลิก นะครับ ต่อมานะครับต่อมาก็จะเป็นเข็มกลัดนะครับ เข็มกลัดรูปหัวใจนะครับล้อมเพชร แต่ว่าอันนี้เพชรก็จะหลุดไปบ้างนะครับเพราะว่าอันนี้น่าจะทำช่วงยุคปี 30 กว่าๆนะครับช่วงนั้นนะครับ นี่ จะเป็นเข็มกลัดนะครับ ก็จะมีหลายแอคนะครับพวก ล็อกเก็ตหินนะครับ ก็จะมีหลายแอคหลายแบบนะครับ จะหาสมบูรณ์ก็คือพวกเพชรนะครับหาสมบูรณ์เนี่ยยากมากนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากเอาไปใส่ ก็เอาไปใส่ได้นะครับไปให้ร้านทองน่าจะทำได้นะครับไปให้เขาทำใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทำกระไหล่ใหม่ที่เป็นสีทองทองเนี่ยนะครับทำกระไหล่ แล้วก็ใส่เพชรได้นะครับเอาไปทำได้เพื่อความสวยงามนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเป็นงารูปเหมือนนะครับเป็นงาจัมโบ้นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่น3นะจะเป็นรุ่น3จะสร้างที่ จะแกะที่วัดสังฆทานนะครับแต่ว่าองค์นี้ จะแกะสลักว่าวัดทุ่งสามัคคีธรรมนะครับ จะมีอยู่2อย่างนะครับก็คือแกะวัดทุ่งสามัคคีธรรมกับแกะคำว่า วัดสังฆทานนะครับ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือแกะคำว่า หลวงพ่อก็คืออันนี้นะครับหลวงพ่อสังวาลและอีกอย่างหนึ่งก็คือหลวงปู่สังวาล จะเป็นหน้าเดียวกันนะครับ จะมีหน้าอย่างอื่นด้วยเพราะว่าช่างเนี่ยมีหลายช่างนะครับ อย่างสมมุติว่ามี3ช่าง ช่างคนนี้ขึ้นรูปทรงไว้ก่อน ขึ้นรูปทรงยังไม่ใส่ละเอียดยังไม่แกะ อีกช่างอีกคนนึงแกะหน้า แกะตัวแกะหมดช่างอีกคนนึงอาจจะแกะสลักตัวหนังสือ นะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่า เขาแกะหลายองค์อาจจะมีความสับสนได้นะครับ บางองค์อาจจะเป็นหลวงปู่บางองค์อาจจะเป็นหลวงพ่อ และบางองค์อาจจะเป็นวัดทุ่งสามัคคีธรรมบางองค์อาจจะเป็นวัดสังฆทาน นะครับแล้วก็ขนาดนี้ก็จะมีอยู่ที่ผมเคยเห็นนะมีอยู่2หน้าขนาดจัมโบ้เนี่ยนะครับ แต่หลักๆเลยผมน่าจะเคยเห็นอยู่ประมาณ3หน้า นะครับขนาดเล็กนะ มันจะมีขนาดเล็กที่ ขนาดปกตินะครับขนาดเท่ารูปหล่อก้นอู่ ขนาดนั้นก็ขนาดจะมีเยอะกว่าแต่ว่าขนาดจัมโบ้ขนาดใหญ่แบบนี้จะพบเจอได้น้อยกว่า นะครับ นี่ ความเก่าความแท้ก็ดูจาก สีนะครับดูเห็นไหมครับ สีเป็นธรรมชาตินะครับเหลืองธรรมชาติ ต่อไปนะครับต่อไป2ตัวนี้ก็จะมาจาก เจ้าของเดียวกันนะครับเขาก็จะส่งตัวนี้มาก่อนนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นเสือนิพพานนะครับ เสือนิพพานขนาดใหญ่นะครับอันนี้จะเป็น ใช้งาชุดเดียวกับชุดแรกงาชุดแรกนะครับออกวัดทุ่งสามัคคีธรรมนะครับ คืองานเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ชุดหลักๆนะครับก็คือ แก่วัดทุ่งสามัคคีธรรมวัดทุ่งสามัคคีธรรมคือถ้าเกิดออกมาจากวัดทุ่งสามัคคีธรรมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นช่างจากพยุหะนะครับถ้าเป็นรูปหล่อลอยองค์รูปเหมือน ก็จะเป็นช่างป๊อกเป็นคนแกะนะครับ รุ่น1รุ่น2เนี่ยช่างป๊อกรุ่น1จะห่มเฉียงพวกแจกอุปถากอะไรพวกนั้นนะครับแล้วก็รุ่น2ก็จะเป็นพวกห่มดองนะครับแต่รุ่น3เนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับฝีมือก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้ารุ่น1รุ่น2ฝีมือก็จะละเอียดกว่าเพราะเป็น งานช่างฝีมืออาชีพนะครับ เป็นช่างมืออาชีพมาแกะนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะงานก็จะมีความละเอียดกว่า อันนี้เป็นเรียกว่าเสือนิพพานนะครับเลี่ยมเงินมา อันนี้แท้ดูง่ายนะครับเลี่ยมมาแล้วก็มีการใช้ มาด้วยนะครับ มีการลงอักขระแกะไว้ด้านหลังแล้วก็ด้านใต้ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเหมือนกันเห็นไหมครับแต่เนี้ยชุดเนี้ยจะเป็นชุดที่แกะที่จังหวัดตากนะครับ หรืออาจจะแกะที่สังฆทานแล้วเอามาแจกที่ตาก อะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับหรือว่ามาอยู่ที่ตากแล้วมาแกะ ประมาณนี้นะครับ ก็คือชุดที่3นะครับหลักๆเลยนะครับอาจจะไปแยกปลีกย่อยก็ไม่รู้แต่ว่า หลักๆเนี่ยงานเนี่ยจะมีต้นกำเนิดอยู่3ถิ่นนี้ด้วยกันก็คือ1เลยวัดทุ่งสามัคคีธรรม2วัดสังฆทาน3วัดเกาะผู้ใหญ่เทพจังหวัดตากนะครับนี่หลักๆเลยนะครับ จำง่ายๆแค่นี้พอนะครับ อันนี้ก็จะมาจากลูกเพจนะครับส่งมา ก่อนแล้วโอนเงินที่หลังนะครับคือตกลงเรื่องราคากันก่อนนะครับแล้วก็ ถ้ามาแล้วก็ สภาพถูกต้องจากที่ส่งมาตอนแรกนะครับก็โอนเงินนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกแต่ละอย่างให้ชมกันที่หลังนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ได้มาเท่านี้นะครับ4ชิ้นด้วยกันนะครับ4ชิ้นแต่องค์นี้ได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวมีเวลาว่างๆเดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกแต่ละ อย่างให้ดูนะครับโดยเฉพาะ ประเภทพวกงาเนี่ยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ